ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
นครสวรรค์บ้านเรายังฟิตเดินตลาดทับกฤชเสียงตอบรับดีมีประชาชนสนใจ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เบอร์สาม กลุ่มนครสวรรค์บ้านเรา พร้อมด้วย ดร.กัญชพร รอดบำรุง ผู้สมัครสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตสอง อำเภอชุมแสงเบอร์สาม นำคณะออกเดินหาเสียง แจกบัตร แนะนำตัว พบปะชาวบ้านที่มาซื้อของ ประชาชนที่ตลาดนัดตำบลทับกฤช ตลาดทับกฤช ประชาชนให้ความสนใจ และได้รับการตอบรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดี
ได้ใช่ไหมได้เลยฝากด้วยนะ นครสวรรค์ตกก็สาม สองคูเบอร์สามหมด
สองใบเลย สาวเดือนหน้าเลือกสจคนนี้ลงนายกเบอร์สามมีบัตรสองใบกาสองใบเลยนะคะอ่า
ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา ขอโอกาสพี่น้องสักครั้งจะรวมพลังสร้างสรรค์ท้องถิ่น ขอทำงานตอบแทนแผ่นดิน นครสวรรค์สร้างสรรค์ให้ก้าวไกล นายตำรวจใจซื่อมือสะอาดขอโอกาสและขอแรงใจ รวมพลังกับคนรุ่นใหม่โดยนายตำรวจนักพัฒนา จะขออาสารับใช้ประชาชน ขอเชิญพี่น้องทุกคน ประชาชนชาวนครสวรรค์ เลือกนายกอบจทำงาน เลือกพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ขอทำทุกสิ่งเพื่อพัฒนาบ้านเรา